พิธีถวายพระเนตร เบิกพระเนตร พระมหากัญจายนะ หลวงพ่อปุ้มปุ้ย ณ พีเฮาส์ เลขที่ 127 ถนนชักพระ แขวงคลองชักพระ เขตตลิ่งชัน กรุงเทพ พร้อมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สืบชะตาแบบล้านนา โดยสามพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ครูบาล้านนา ประกอบด้วย พระครูประภัสธรรมรังสี หรือครูบาจันต๊ะรังษี เจ้าคณะตำบลศรีภูมิเขต 5 เจ้าวาดวัดกู่เต้า อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พระใบดีกาวสันต์วรญาโน ครูบาบิ๊ก เจ้าวาดวัดต้นต้อง ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง พระอาจารย์ปัชญา โสภโน พระครูบาโสภา โสภโน เลขานุการเจ้าคณะตำบลบ้านแหวน วัดเท้าบุญเรือง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่
ในโอกาสวันนี้ไปรับเกียรติจากคุณถาพล ตัพราพันธ์หรืออาจารย์บท ผู้บริหาร ได้ให้เกียรติในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียนเชิญทุกท่านหันหน้าไปทางพระประธานและโปรดประนมมือขึ้นนะครับ ซึ่งในโอกาสนี้ได้ประกอบพิธีมังคละมงคลณพีเฮาส์ เลขที่127ถนนชักพระ แขวงคลองชักพระเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร โอกาสวันนี้ก็จะได้น้อมนำพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งที่พึ่งเชิญทุกท่านได้โปรดพนมมือขึ้นนะครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญได้ประเคนพานดอกไม้ต่อศีลนะครับเบื้องหน้าประธานสงฆ์ในโอกาสวันนี้ครับ และเรียนเชิญได้คล้องพวงมาลัยนะครับเบื้องหน้าพระประธานประจำพิธี ครับเรียนเชิญทุกท่านในกราบพระพร้อมกันนะครับพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ ครับและเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับในการ ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ณโอกาสบัดนี้ ก็ได้รับเกียรติจาก คุณรัตนพร นภราพันธ์นะครับได้จุดเทียน จุดธุรกิจใน เลขที่1ครับเรียนเชิญครับ เชิญด้านนี้นะครับ และท่านต่อไปขอรับเกียรติจากคุณศักดิ์ชัยริปนะปนัชกุลนะครับเล่มเทียนที่2นะครับเรียนเชิญครับ ครับต่อไปนะครับขอรับเกียรติจากคุณอรวรรณ ลิปนัชชัยพรกุลนะครับ ฝั่งโน้นเลยนะครับไม่ต้องมานะครับ และท่านต่อไปนะครับขอรับเกียรติจากคุณไวยสิทธิ์ลิปนัชชัยพรกุลนะครับ ได้จุดเทียนจตุรทิศเล่มที่4นะครับเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคล ครับต่อไปเชิญทุกท่านหันหน้าไปทางพระประธานนะครับได้กล่าวคำสักการะบูชาพระรัตนตรัยนะครับ เชิญทุกท่านได้กล่าวคำสักการะบูชาพระรัตนตรัยได้พร้อมเพรียงกันนะครับ อิมินา สักกะเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสักกะเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักกะเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ
ท่านจะประกอบพิธีนะครับ ถวายพระเนตรนะครับนะก็ นะเบิกพระเนตรด้วยนะครับนะพระสังกัญจายนะนะครับ
มังกะเลอปาลาจิตาปัลลังสีเสปะทาวิโภกะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปัตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะสุโหติตังสุขโนสุโมหุโตยาสุยิตธรรมจาริสุปัฏฐกินังกัญญกัมมังวาจากัมปัฏฐกินังปัฏฐกินังมโนกัมมังปณิทิเตปัฏฐกิปัฏฐกินานิคัตวานาลภัตเตปัฏฐกิเน สัจจนังนาทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยังชยมังคะเลอปาลาจิตปังลังเกสิเสปัตวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปตังสุอิตังสุขโนสุโมโหโตจตุยิตังปัมมาจาริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทกินาปทกินานิกตวนะละพันตเตปทกิเน มูเลสัจจนังนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยังจยมังคะเลอปาลาจิตปังลังเกสิเสปทาวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุยิตังธัมมจาริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินาปทกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทกินาปทกินานิกัตวนะละพันตเตปทกิเน
ครับตอนนี้ครูบาจันตะนะครับนะท่านถวายพระเนตร
สัจจนังนาทิวัตโนเอวังตวังวิจโย
ให้กับ นะพระสังกัจจายนะนะครับ
ชยสุชยมังคะเลอปาลา
นะเป็นพิธีเบิกเนตรนะถวายพระเนตรนะครับ
ตปาลังเกสิเสปัต วิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังธัมมจาริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทกินาปทกินานิกัตวนังละพันตเตปทกิเน
ครูบาจันทะนะฮะ ครูบาจันตะท่านได้ประกอบพิธีนะครับนะ เบิกเนตรนะครับนะ พระสังกัจจายนะนะครับ หรือพระปุ้มปุ้ยนะครับ